วังวนท่าเรือ สวัสดีครับแฟนๆชาว Friendsport และแฟนบอลชาวไทยทุกๆท่าน วันนี้จะขอพูดถึงการเปลี่ยนแปลงของทีมการท่าเรืออีกสักครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่ฟอร์มบู่ทั้งในเกมลีกและบอลถ้วยมาหลายนัด จนจบด้วยการแยกทางกับโค้ชอู๊ดสลาวุธตีพันธ์อีกครั้งหนึ่ง หลังมาคุมทีมคำรบ2ในฐานะรักษาการ แต่ก็ยังช่วยทีมให้กลับมายืนในจุดที่แข็งแกร่งเหมือนเดิมไม่ได้ จนสุดท้ายก็ต้องแยกทางกันไป และให้โค้ชแขกรักษาการแทน แต่ก็คุมทีมได้เพียงแค่1นัดเท่านั้นครับ เจ้าตัวก็ดันติดโควิด -19 จนต้องรักษาตัวเองก่อน และโค้ชแขกเองครับก็มีแค่ใบ A License เท่านั้น จะไม่สามารถคุมทีมในถ้วยเอเชียได้ ดังนั้นทีมการท่าเรือเลยหารือแผนสำรองด้วยการเรียกเซอร์เด็จจเด็จมีลาภมารับหน้าที่ตำแหน่งเฮดโค้ชเป็นคำรบที่ 4 อีกครั้ง โดยจะทำหน้าที่ในการคุมทัพในไทยลีกและถ้วยเอเชียทั้งหมด เพราะจเด็จมีลาภมี Pro License สามารถคุมทีมได้ทุกถ้วยแต่วังวนนี้ได้เกิดขึ้นกับทีมการท่าเรือซ้ำแล้วซ้ำเล่า กับการอยู่กับวังวนเดิมๆ กับความหวังของแฟนบอลทีมการท่าเรือ FC ที่อยากเห็นทีมประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ถ้าเทียบกับขุมกำลังที่มี และมีประธานสโมสรที่ดีอย่างมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำที่ก้าวเข้ามารับหน้าที่แล้วต้องบอกว่าทำหน้าที่และพัฒนาสโมสรไปในทิศทางที่ดีมาโดยตลอด อยู่กับทีมและทุ่มเทให้กับทีมมานานหลายขวบปีแต่กลับประสบความสำเร็จน้อย ถ้าเทียบกับสิ่งที่มาดามแป้งและทุกคนทุ่มเทลงไป และในสถานการณ์ปัจจุบันที่ทีมหมดลุ้นแชมป์ไทยลีกไปแล้ว เหลือเพียงแค่แย่งตำแหน่งไปเล่นโควต้าฟุตบอลถ้วยเอเชียเท่านั้น และการกลับมาของเซอร์เด็จนั้น ที่เข้ามารับหน้าที่นี้ก็เป็นครั้งที่ 4 แล้วกับการกลับมาคุมทีม ซึ่งอาจจะเข้าใจได้ว่ามาเพื่อรักษาตำแหน่งในถ้วยเอเชีย และแย่งโควต้าบอลเอเชียให้สำเร็จแต่ก็หวังว่าจบฤดูกาลในลีกแล้ว ก็คงจะมีการหารือและวางแผนปรับโฉมทีมในเรื่องนี้ใหม่อีกครั้ง และหวังว่าการท่าเรือคงจะเดินหน้าไปได้ไกลกว่านี้ และออกจากวังวนเดิมๆของตัวเองไปให้ได้ โดยนัดแรกกับ PT ประจวบในศึกไทยลีกก็หวังว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง และผลการแข่งขันที่ดีขึ้น แต่ก็จบด้วยการบุกไปแพ้1-0 ก็จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นเกิดขึ้นหลายตำแหน่ง แต่เทคนิคในสนามยังไม่เห็นมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นมากสักเท่าไหร่ ก็คงหวังว่าจะจูนกันติดในเร็ววัน และได้เห็นอะไรดีๆกับการกลับมาทำหน้าที่อีกครั้งของจเด็จมีลาภจากใจแฟนสิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC สนใจลงโฆษณาติดต่อได้ที่ลิงก์ปักหมุดใต้คลิปนี้เลยนะครับ